สวัสดีครับ ผมชื่อนายไอซอ เจดอล็อก
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอัฟันดี บิราเฮม
สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Alif wayayok
สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ไปดูกันเลย
ชั้นแรกก็จะเป็นห้องสมุดสำหรับอ่านหนังสือนะครับ ชั้น 2 ก็จะเป็นห้องธนาคารวิทยาลัยเทคนิคยะลานะครับ ไปดูกันเลย
เราไปดูชั้นที่ 3 ว่ามีห้องอะไรบ้าง ไปกันเลย
นี่คือชั้น 3 ห้องเรียนของพวกเราก็คือ
นี่คือห้อง VC1 ห้อง
สายทอง
และนี่ก็คือห้อง VC2
ห้องสายเงิน
และนี่ก็คือห้องเรียนออนไลน์
และนี่ก็คือห้องเรียนอิเล็กทรอนิกส์
และสุดท้ายก็คือห้องมินิเธียเตอร์ และนี่ก็คือรางวัลของแผนกเราครับ และนี่ก็คือห้องเตรียมการสอบสำหรับห้องพักครูนะครับ ต่อไปเรามาดูชั้นที่ 4 กัน ไปกันเลย
นี่คือ VC3 ห้องเรียนทฤษฎีบัญชี
และนี่คือห้อง VC4 และนี่ก็คือห้อง VC5 นะครับ และนี่ก็คือห้อง VC6
และนี่ก็คือห้องชมรมวิชาชีพแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และนี่ก็คือห้อง BC8 ห้องปฏิบัติการ และสุดท้ายก็คือห้อง BC9 สำหรับคลิปวิดีโอนี้พวกผมขอจบการพรีเซนต์แผนกเพียงเท่านี้
ขอบคุณครับ